โอ้ว้าว เฮ้ยฉันมาก่อนนะ หมายความว่าฉันเป็นคนแรกที่จะสั่งอาหาร ฉันอยากกิน Happy Meal ใช่แล้วนี่แหละที่ฉันต้องการ โอ้ว้าว น่ารักจังเลย น่ารักจนไม่อยากกินเลยอะ อยากเก็บไว้ แมรี่ให้ตายเถอะน้ำเล็กจิ๊ดเดียวเอง ตอนนี้ฉันจะสั่งอาหาร ใช่แล้วนี่แหละขนาดที่พอดีกับฉัน มีอะไรบ้างนะ โอ้ว้าว มันคือเบอร์เกอร์ อร่อยจัง เฮ้ย ตาฉันแล้วตาฉัน ฉันจะกดให้นิ้วหักไปเลย โอ้ ใช่แล้วสมบูรณ์แบบ มาเลย โอ้ไม่นะ สาวๆ เราต้องช่วยชอนแล้วนะ โอ้ ชอนอยู่นี่เอง งั้นก็ เราไปที่ challenge กันเลยดีกว่า ยินดีต้อนรับสู่ Multi Do นี่มันเล็กจังเลยอ่ะเฟรนช์ฟรายแบบนี้ โอ้โห ขนาดแบบนี้สิน่าประทับใจ ชอนเธอนี่โชคดีจัง แม่จ๋า นี่มันอะไรกันเนี่ย อลิส ของเธอมันใหญ่อลังการมากเลย โอ้ดูเหมือนมันละลายแล้วล่ะ ต้องรีบกินแล้วสิ ทุกคนน้ำลายไหลแล้ว แต่ใครจะเริ่มก่อนนะ แมรี่เหรอ จัดการเลย เดี๋ยวฉันจะกินช็อกโกแลต fries ในไม่กี่วินี้เลย กลิ่นมันหอมสุดๆ ฉันอยากดมไปตลอดชีวิตเลยเออมันเข้าไปแล้ว ในจมูกฉันเลย เออแต่ตอนนี้มันกลับมาที่ปากแล้วอ่ะ เจ๋งจัง อร่อยมากด้วย แมรี่เธอกินมันฝรั่งผ่านจมูกนั่นเหรอ น่าขยะแขยงออก ช้อนตาเธอแล้วล่ะ ฉันมีความสุขจัง ช็อกโกแลต fries นะ ไม่ได้มีให้เห็นทุกวันนะ มาลองกันเลย มันวิเศษมาก โอ้ ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ รู้แล้วล่ะ ต้องกินกับซอส ฉันมีซอสและสตรอเบอรี่ คาราเมล แล้วก็กล้วยด้วย เราต้องกินกับมันล่ะ ดูสิ ฉันมีหลายรสเลย แล้วมันก็น่าอร่อยสุดๆด้วย งั้นมาลองมันฝรั่งช็อกโกแลตกับซอสแต่ละชนิดกันเลยดีกว่า บอกเราได้ในคอมเมนต์นะว่าเธอชอบกินมันฝรั่งกับซอสแบบไหนนะ แต่ฉันชอบกับทุกอันเลยนะ ผสมกับสตรอเบอรี่แล้วก็คาราเมลด้วยนะ นี่มันดีมาก นี่แมรี่ทำอะไรอยู่เนี่ย นี่มันมันฝรั่งของฉันนะ ขี้งกจังเลย โอ้ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันใส่มัสตาร์ดเผ็ดๆลงไปในซอสกล้วย ฉันว่าสีมันเหมือนกันมากเลยล่ะ มาดูกันว่าเขาจะชอบมันอยู่ไหม ใช่แล้วนี่มันอร่อยมากเลย โอ้ยมีบางอย่างผิดปกตินะ นี่มันไม่ใช่ซอสกล้วยแล้วสาวๆช่วยฉันด้วย ปากของฉันกำลังลุกเป็นไฟนะ โอ้ใช่แล้วฉันจะช่วยเธอเองกินเลย ขอบคุณนะแมรี่ อะไรกันเนี่ยเผ็ดกว่าเดิมซะอีกอะ เราต้องรีบกินอะไรสักอย่างแล้วเนี่ย ฉันมีไฟออกมาจากหูแล้วก็ปากด้วยนะ มันไม่ตลกเลยอะอลิสเริ่มกินมันฝรั่งของเธอได้แล้ว
เย้ฉันรอมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าจะกินมันฝรั่งที่ใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไงกันล่ะ งั้นมาลองกัดดู กลิ่นหอมน่ากินเวะแต่กัดไม่ได้อะ
ดูเหมือนว่าอลิสโกรธแล้วล่ะ
ฉันอยากกินแต่ว่าทำไมกัดไม่เข้าเนี่ย ถ้าตรงนี้ล่ะ มันก็ไม่ได้ผล ไม่ได้จริงๆ แต่ต้องนึกอะไรแล้วล่ะ จริงด้วย ฉันเคยเรียนคาราเต้มาตอนเด็กๆ ในที่สุดมันก็มีประโยชน์แล้วล่ะ ย่า และอีกครั้งหนึ่ง มาเลย ย่า และตอนนี้ก็อีกครั้ง ยังไม่พอ โอ้ย ระวังด้วย น่ากลัวจังเลย
เธอมีพลังขนาดนี้ได้ยังไงกันเนี่ย
แค่มือยังไม่พอ ต้องเจอหัวฉันสักหน่อย
โอ้แบบนี้สิไม่น่าใช้หัวเลย พวกเธอจับอลิสไว้หน่อย โอ้สายไปแล้ว น่าสงสารนะแล้วมันฝรั่งของเธอล่ะ งั้นมันเป็นของเราแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ
แล้วนี่คืออะไรโค้กขวดจิ๋วงั้นเหรอ ตุ๊กตาบาร์บี้ของฉันก็มีสิ่งนี้นะ แล้วนี่สิอลิส เธอได้โค้กขวดใหญ่มากเลย แต่ระวังอย่าให้พุ่งนะ เดี๋ยวก่อนฉันคิดผิดแล้ว ขนาดนี้สิต้องระเบิดแน่ๆ แมรี่ฉันไม่เคยเห็นขวดใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย เอาล่ะใครจะเริ่ม ชอนเริ่มเลย ไม่มีปัญหา ฉันกำลังหิวน้ำอยู่พอดีเลย แต่ก่อนอื่นต้องเปิดขวดสิ เออทำไมเปิดไม่ได้อะ ฝาปิดแน่นมากเลย ไม่ได้ผลนะ แล้วถ้าใต้รักแร้ล่ะ ไม่ได้อีกแล้ว ถ้าอย่างนั้นกำปั้นละ เปิดสิ ต้องใช้พลังสูงสุดของชอนแล้ว โอ้เย่ในที่สุดก็ได้ดื่มสักที มันสุดยอดมาก แต่ว่าไม่พอนะสิ เฮ้ย อลิส เธอดื่มได้แล้วล่ะ
เยี่ยมเลย ฉันหิวน้ำมากๆ ตอนนี้ฉันสามารถดื่มให้หมดในไม่กี่วิเท่านั้น โอ้อร่อยจัง แต่ว่าเราต้องทำอะไรที่น่าสนใจกว่านี้ จริงด้วย ฉันมีน้ำผึ้งละ เทน้ำผึ้งลงในขวด และจากนั้น ก็เขย่าเล็กน้อยให้เข้ากัน
น่าสนใจจังเลยเธอจะทำอะไรเนี่ย
พอแล้วล่ะ ตอนนี้ก็เอามันไปเข้าตู้เย็น เดี๋ยวเราจะได้ลองแล้วแค่รอนิดหน่อย ฉันว่าได้ที่แล้วล่ะ รีบไปลองกัน เอาล่ะ เปิดขวดเลย แล้วก็มาลองกันได้ บีบใส่ปาก โอ้ว้าวอร่อยจังเลยฉันมีความสุขมาก มันดียิ่งกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีกนะเนี่ย หยุดกินไม่ได้แล้วล่ะ อยากกินให้หมดเลย ใช่แล้วหมดแล้วล่ะ แล้วทำไมขวดไม่หลุดออกมา หลุดสิ พวกเธอช่วยฉันด้วย ก็ได้ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ โอ้ใช้โต๊ะนี่แหละ ได้แน่ๆได้แล้ว ให้ตายเถอะมือฉันสกปรกมากแต่ฉันรู้วิธีทำความสะอาดด้วยนะก็แค่เลียไง เลอะเทอะมากอลิส แต่ในที่สุดฉันก็ได้ดื่มโค้กยักษ์แสนอร่อยของฉันแล้ว เปิดฝาเลยและเตรียมตัวให้พร้อมกับเครื่องดื่มสุดวิเศษเราต้องการหลอดด้วย โอ้หลอดของฉันล่ะ ไม่ได้มันจมแล้ว และฉันก็ไม่มีหลอดใหญ่ๆด้วยแต่มีไอเดียแล้วล่ะตอนนี้เอาหลอดมาต่อกันเลย ให้เป็นหลอดยาวๆนะ เห็นไหมฉันฉลาดมาก อร่อยจังเลย พวกเธอก็อยากกินใช่ไหมล่ะ ดูจากสีหน้าของพวกเธอแล้วก็รู้ว่าจะทำอะไร อ๋อใช่แล้วเหมือนมีหลอดอีก2 อันนะ ชอนอลิส พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย กำลังขโมยโค้กของฉันซึ่งหน้างั้นเหรอฉันไม่พอใจเลยนะ พวกเธอแมรี่พูดถูกนะ แต่ว่ามีแผนอีกแล้วใช่ไหม โอ้แม่จ๋ามันต้องระเบิดแน่ๆเลย เมนทอสบวกโค้กเท่ากับน้ำพุไงล่ะ รีบหลบเร็วเข้า ระวังด้วย ใช่แล้วตอนนี้ทุกคนเปียกไปด้วยน้ำพุโคคาโคล่าละ แต่ว่าโค้กเสียเปล่าหมดเลยนะสิ และพวกขี้แกล้งก็เลอะเหมือนกันด้วยถึงจะเลอะเทอะแต่ว่ามันก็เจ๋งมากเลย โอ้โหนี่เป็นบะหมี่ที่เล็กที่สุดที่ฉันเคยเห็นมันเลยนั่นเนี่ย แมรี่มันอาจจะอร่อยก็ได้นะอลิสเธอไม่มีความสุขเลย เธอเห็นอะไรเหรอ ฉันเข้าใจแล้วบะหมี่เผ็ดขนาดใจแอนของชอนไม่อยากจะนึกภาพเลยว่าตอนนี้จะเป็นยังไง แมรี่เธอกินก่อนเลยเธอเล็กที่สุดนะ เออก็ได้ เล็กขนาดนี้คงไม่เป็นอะไรใช่ไหม ฉันว่ามันต้องไม่เผ็ดเท่าไหร่แน่นอนถึงมันจะดูน่ากินก็ตามและฉันก็หิวด้วย มาลองกัน โอ้ยเผ็ดอะเผ็ดจังเลย มันกำลังลุกไหม้ โอ้แต่มันหายเร็วมากเลยพวกเธอถึงตาเธอแล้ว โอ้ ฉันได้ใหญ่กว่านะ ก็ได้ฉันต้องรีบกินให้เร็วที่สุดบางทีอาจจะไม่รู้สึกเผ็ดก็ได้นะ ใช้ส้อม2 อันเลยก็ได้ มันก็อร่อยดีนะไม่รู้สึกเผ็ดเลย อ๋อไม่นะมันเผ็ดอะปากฉันกำลังลุกเป็นไฟ ไฟหมดเร็วจังเลย พวกเธอไม่เป็นไรแล้ว ฉันรู้วิธีจัดการนี่ ฉันมีสเปรย์ด้วย ฉันดับไฟได้แล้วล่ะ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ชอนถึงตาเธอแล้ว
อะไรฉันเหรอ จริงจังใช่ไหม ฉันกลัวที่จะลองนะสิ นี่มันบะหมี่จากนรกชัดๆเลย แต่ฉันเป็นผู้ชาย ฉันเข้มแข็ง ฉันต้องทำได้ โอ้ไม่นะ ฉันพลาดไปแล้วอะช่วยด้วยมันเผ็ดมากเลย อลิสช่วยฉันที
ได้อยู่แล้ว แมรี่รับนะ นี่สำหรับเธอ มาฉีดสเปรย์ใส่ชอนกันเลยเขาจะได้กินบะหมี่ให้หมดนะ ฉันพร้อมแล้วล่ะ
โอ๊ยเผ็ด ขอบคุณนะที่ช่วยฉันนะ
เยี่ยมมากเลยเพื่อนสาว โอ้ ฉันคิดว่าน้ำหมดแล้วล่ะ
สาวๆน้ำอยู่ไหนอะฉันกำลังลุกเป็นไฟนะ พอกันที ฉันไม่กินบะหมี่อีกต่อไปแล้ว ฉันต้องปล่อยไฟออกมาให้หมด
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ สาวๆเธอเป็นลุคใหม่งั้นเหรอ แต่ว่าลุคนี้ไม่เข้ากับเธอเลยนะ เธอชอบคลิปนี้ไหม งั้นแชร์มันกับเพื่อนๆของเธอ และอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่